สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะผัดเนื้อใบยี่หร่าค่ะ อันนี้เนื้อยายซอยเป็นชิ้นๆนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วค่ะ เป็นใบยี่หร่านะคะ ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีพริกกระเทียมค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ ได้ตำไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ จะเปิดเตาแล้วนะคะ ตั้งกระทะพอร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลย พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ผัดเครื่องแกงเราให้หอมนะคะ ให้สุกหอมนะคะ จะได้อร่อย สุกแล้วนะคะ เนื้อใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำมันหอยอะค่ะ น้ำปลา ผงนัวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ โอเคแล้วนะคะ รสชาติ แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะวันนี้ ใส่ไปเลยค่ะ ใบยี่หร่า เอาความเผ็ดจากใบยี่หร่านะคะ ได้แล้วนะคะ ปิดเตาตักเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ เนื้อผัดใบยี่หร่าค่ะ หอมๆอร่อยเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ